ดังนั้นการได้นิพพานเนี่ยไม่ใช่เป็นการได้อะไรมาใหม่นะเป็นการกลับเข้าไปสู่สภาพเดิมของตัวเองที่เคยเป็นผู้ยึดติด ยึดติดขันธ์ห้าแล้วพอเข้าใจแล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรายังไงเราก็ต้องทิ้ง ยังไงเราก็ต้องทิ้งตาทิ้งหูทิ้งจมูกทิ้งกายใจของเราทิ้งหมดเลยแล้วถ้าเราทิ้งได้ทั้งหมดเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเราจะกลับเข้าสู่สภาพเดิมตัวเองเป็นสภาพที่ไม่ตายดังนั้นในกรในขอเนี่ยไม่มีนะ ในกรในขอต้องแตกทำลายทิ้งไว้บนโลกนี้ แต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งมีธรรมชาติอันหนึ่งที่ถ้าเป็นอริยบุคคลได้จนถึงขั้นสุดท้ายปล่อยวางขันธ์ห้าได้ปล่อยวางของปลอมได้เนี่ยก็จะสามารถกลับสู่สภาพเดิมของตัวเองได้ดังนั้นคำว่านิพพานแปลว่าดับเย็น ดับเย็นจากอุปทานความยึดถือในห้าธรรมชาตินี้ เมื่อหมดความยึดถือในห้าธรรมชาตินี้รู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราคือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา เขาก็จะเบื่อหน่าย นิพพิทาเกิดความเบื่อหน่าย คลายความพอใจ ในขันธ์ทั้งห้าก็จะดับเย็น นิพพาน ก็จะได้สภาพเดิมของตัวเราเองคือสุญญตา ความว่าง นะ สุญญตาหรือนิพพานเนี่ยไม่ได้ขาดศูนย์ เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ แต่ความมีอยู่เนี่ยเกิดไม่ปรากฏ เท่ากับว่าจริงๆและสภาพของเราเนี่ยคือสุดยอดเลย เป็นสุดยอดเนื้อธรรมนะ สภาวะนิพพานเนี่ย หรือเรียกว่าอมตะแปลว่าไม่ตาย หรือเรียกอย่างว่าอสังขตะ ธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ คุณสมบัติมันมีสามอย่างคือเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ แต่สภาพที่เราครองอยู่ตอนนี้ที่เรายึดถืออยู่ด้วยความเข้าใจผิดคือมีอวิชชาเนี่ยคือรูปกายเราเวทนาคือสุขทุกข์อุเบกขาเนี่ยสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งเนี่ย ห้าธรรมชาติเนี้ย พระพุทธเจ้าบอกมันจะมีสามคุณสมบัติคือเกิดปรากฏ และเสื่อมปรากฏ และเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆเหมือนก้อนน้ำแข็งเนี่ย มันตั้งอยู่เฉยๆมันก็ละลายเปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลา เนี่ยตึกรามบ้านช่องเนี่ยคนสัตว์สิ่งของเนี่ย แก่ลงทุกวินาทีนะแก่ลงทุกวินาที เท่ากับว่ามันตั้งอยู่เนี่ยโยมยืนเฉยๆก็ความเสื่อมปรากฏ ให้ยืนนิ่งๆร้อยปีเนี่ยก็จะเห็นสภาพ ผมงอกขาวฟันหลุดร่วงหนังเหี่ยวย่นไป เรื่อยๆนี่ นี่คือขันธ์ห้า แล้ว <coughs> ขันธ์ห้านี่จริงๆก็คือระบบของกรรม กรรมเนี่ย ไม่ได้เกิดจากใครบันดาล คนที่ยังนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้พระพุทธเจ้าบอกเธอกำลังเข้าใจผิด ไม่มี สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุตามธรรมชาติให้คุณให้โทษดีเลวอะไรกับเราไม่ได้ เราเนี่ยกำลังยึดถือระบบของกรรมเราเนี่ยเป็นตัวกรรมเองเลย ไม่มีเจ้าเวรนายกรรมที่มาสั่งเราไปนรกไปดีไปเลวไม่มีเป็นความเข้าใจผิดของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ในคำของตถาคต และเป็นทิฏฐิที่ปุถุชนเนี่ยถอนออกไม่ได้ทิฏฐิความเห็นเหล่านี้พระศาสดาบอกเป็นของมีกำลังแก่ปุถุชนอันปุถุชนละไม่ได้พระองค์เรียกกำลังตรงนี้ว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์แปลว่าเครื่องผูกเครื่องผูกอันมีในเบื้องต่ำห้าประการ มันจะผูกโยมให้คิดว่าสักกายทิฏฐิ ขันธ์ห้าเป็นตัวเรา เราจะเชื่ออย่างนี้ พอมีคนสอนให้ปล่อยวางขันธ์ห้าโยมจะอืม ตาไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของเราได้ยังไงตามันของเรานะ หูมันของเราจมูกลิ้นกายใจมันของเรานี่ใจเราทุกข์อยู่นี่เห็นนะ นี่เครื่องผูกเลยโยมจะโอ้โหเหนียวแน่นเลยเฮ้ยไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะนะอ่านี่สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ตัวนี้ ความลูบคลำในศีลพรตโยมก็จะมีความสงสัยลังเลในมรรคและปฏิปทา เอ๊ะ ทำอย่างนี้มันดีไหมทำอย่างนี้มันถูกไหม โยมจะไม่มีความมั่นใจเลย บวงสรวงไปบนไปก็เอ๊ะสำเร็จไหมว่า ให้หมอดูไปดูใช่ไหมนะเออเราเชื่อเพราะฟังเขาอย่างเดียวเลย และเราก็ตรวจเองไม่ได้ ใช่ไหม ไม่เป็นปัจจตัง จึงทำให้เกิดศีลปตปรามาสความลูบคลำในศีลพรตศีลพรตแปลว่าข้อประพฤติกายกับวาจา ปุถุชนจึงมีข้อประพฤติกายและวาจาในแบบปุถุชน คือแบบผิดๆจึงเกิดการบวงสรวงอ้อนวอนบูชาเซ่นสรวง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ เครื่องผูกอันมีในเบื้องต่ำห้าประการ